เลยไหมครับ ไม่อร่อยเลย ความรู้สึกแรกที่แตะลิ้นมันไม่ใช่คือความอร่อย แต่มันคือความรู้สึกว่าขม จริงไหม เอาจริงๆนะลองย้อน replay กลับไปนิดทุกคนยอมไหมเอานิดหนึ่ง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 แตะแรกตึ๊ด มันคือความอร่อยไหม เอาจริงๆนะ เหมือนกับเวลาพวกเราเจอผู้ชายหล่อๆเท่ๆแล้วเรารู้สึกครั้งแรกปั๊บรักเลยไหม ไม่ละมันมันมันโดนตาก่อนใช่ไหมครับอึดอึดอึดก่อนเออนิดหนึ่งประมาณนั้นเลยผมก็บอกไม่ถูกกัน มันผ่านมานานมากจนจำไม่ค่อยได้ <laughs> คือมันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าอร่อยเลย แต่มันรู้สึกว่าขมใช่ไหม ขมรสขมมันจะได้ลิ้นเราจะรับรสก็คือมันจะขมก่อน นะครับ มันจะขมก่อน ที่ขมเนี่ยขมอะไรขมเพราะหลินจือครับ ท่านฟังช็อตนี้ดีนะ ที่ผมบอกว่าของเราดีที่สุดในโลก มันขมเพราะหลินจือครับ ที่ขมเพราะหลินจือ เพราะว่า เมื่อกี้ผมพูดถึงชวงโฮใช่ไหม ว่าเราทำเรื่องหลินจือใช่ไหม ทำหลินจือจนดีที่สุดในโลกใช่ไหม เป็นที่หนึ่งที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับ เอาสารสกัดที่ดีที่สุดในโลกและแพงมากๆนะครับ มาใส่ในซองกาแฟที่เราดื่มเนี่ย เฉพาะหนึ่งซองเทียบเป็นเงินได้อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบครับ เฉพาะค่าหลินจือ เอาปริมาณไปเทียบกับซองชงโงหลินจือที่เป็นแคปซูล สิบสามบาทกว่า นั่นเฉพาะหลินจือนะ เพราะนั้นเราดื่มทุกวันทุกวันทุกวันมันดีต่อสุขภาพไม่ต้องไป เปลืองในเรื่องของการไปต้องไปแก้ปัญหาทีหลังนะครับ ส่วนประกอบต่อมาครับ ส่วนประกอบต่อมา พอเราดื่มไปแล้วมันขมขมแล้วเรากิน มากขึ้น พอมันมากขึ้นมันเริ่มเต็มช่องปากใช่ไหมมันเริ่มเต็มช่องปากความรู้สึกต่อมามันจะรู้สึกว่ามันมันมันใช่ไหมมันมันมันกลมกล่อมใช่ไหมมันมันนั้นมาจากอะไร มันมันมาจากเอาน้ำมันมะพร้าวเหมือนเมื่อกี้พวกเราได้แชร์แล้วใช่ไหมครับเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสกัดเย็น เราจะไม่เอาน้ำมันจากน้ำมันปาล์มครับ แน่จริงทุกคนกล้าทำไหม ไปซื้อกาแฟมานะ แล้วก็มาบดนะ เอาเอาไหมแบบนี้ไหม แล้วก็ไปเอาลูกปาล์มมา เออ แล้วก็มาผ่าแล้วก็หนีบเอาน้ำมันปาล์มออกมา แล้วมาใส่แก้วกาแฟท่านกล้ากินไหม ทำไมไม่กล้ากินเหรอซื้อกินอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ ก็กาแฟทั่วไปมันมันมาเกิดจากน้ำมันปาล์มไงใช่ไหมครับ ที่เราทำอาหารในครัวคือน้ำมันปาล์มใช่ไหมครับพอเราทำเองเรารู้สึกไม่โอเคใช่ไหมแต่เวลาเราจ่ายตังค์เราโอเคใช่ไหมถ้าไปจ่ายหลายๆตังค์เราเชื่อมั่นในแบรนด์เขาใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้ดูหลังบ้านเขาใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ชงโงไม่เอา เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เวลาเราเข้าครัวมือเราเป็นมันๆเราไปเอาน้ำมันมะพร้าวมาสองสามหยดมาล้างมือหายไหม เคยล้างมือแบบนี้ไหมอาจารย์เคยเอาเกลือผ้านุ่นไหม มีแต่ว่านุ่นตึงยางมันติดนะถึงที่นี่เอามันเปล่ามาตึงท่าที่มีหลุดมาอย่าง เออเห็นไหม นั่นขนาดว่าอย่างแล้วไขมันหลุดไหมหลุดแต่ถ้าน้ำมันปาล์มเป็นไงครับ ยิ่งติดหนักกว่าเดิมอีกครับ ทีนี้ถ้าเรากินเข้าไปล่ะถ้าเราดื่มเข้าไปล่ะครับเราดื่มเข้าไปเกิดอะไรขึ้นไขมันในร่างกายเราน้ำตาลในร่างกายเราเนี่ยทุกวัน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 เนี่ยสองสามพันคนที่กินกินเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นคนทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันคือปัญหาสุขภาพ มันคือเบาหวานมันคือความดันมันคือปัญหาที่จะตามมาเป็นพรวนเลย เราประหยัดตอนดื่มกาแฟแต่ไม่ประหยัดตอนไปโรงพยาบาล จริงไหมครับเราอาจจะประหยัดตังค์ในตอนซื้อแต่เราไม่ได้ประหยัดให้ไตเลยครับ จริงไหมครับเราไม่เคยประหยัดให้ไตเลยเราประหยัดแต่ตังค์อย่างเดียวแล้วตังค์ที่ประหยัดก็ประหยัดชั่วคราวในช่วงต้น แต่ไม่เคยประหยัดในตอนท้ายเลยก็คือไปหาหมอก็ต้องจ่ายแพงอยู่ดีแต่วันนี้เราใช้น้ำมันมะพร้าวดื่มเข้าไปข้างนอกเนี่ยไขมันยังหลุดเลย ดื่มเข้าไปครับ จากไขมันที่อยู่หลอดเลือด มันทะลวง หลอดเลือดสะอาดครับไขมันที่มันจะจับตัวกันอยู่ในร่างกาย แอล ดี แอล ใช่ไหมครับคอเลสเตอรอลของเรานะครับมันก็จะแตกตัวออกจากกันแบบนี้ถ้าทุกท่านลองไปทำอะไรในที่บ้านนะกลับบ้านเนี่ยเอาอะไรมันๆแล้วก็น้ำมันมะพร้าวเนี่ยหยดลงไปนะครับท่านจะเห็นเลยครับว่ามันมีการแตกตัว แต่ถ้าใช้น้ำมันปาล์มมันจะเกิดการรวมตัว เห็นไหม เรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องเรียนสูงๆครับเรื่องแค่นี้ครับ ง่ายๆมากเลยนะครับต่อไปครับส่วนประกอบก็คือใส่อะไรแล้วเมื่อกี้ใส่กาแฟแล้วยังเมื่อกี้ ไปยังใส่กาแฟยัง
ใส่หลินจือ
เอาใส่กาแฟแล้วนะกาแฟอาราบิก้าโรบัสต้าใช่ไหมเออหลินจือใช่ไหมใส่กาแฟใส่หลินจือใส่
ใส่น้ำมันมะพร้าว
กาแฟใส่ยัง
กาแฟยังไม่ใส่เลย
ยังไม่ใส่คั่วคั่วตอนแรกเลย
ว่าว่ายังไม่ได้
อ๋อถ้าคั่วคั่วอย่างเดียวไม่ใส่ทีใช่ไหม
ไม่ใส่
โอ้ตาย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 กาแฟ
<laughs> คั่วอยู่อีก
กำลังคั่วอยู่
กาแฟถ้าคั่วให้ลืมมันมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่
เออใครเคยเข้าครัวแล้วลืมบ้าง แล้วมันไหม้ไหม
<laughs> บ่อย
ผมสมมติอุ้งข้าวไหม้อย่ามาตึงบดหลางหม้ออย่ามาน้ำมันเป็นสีแรกในหม้อ
สีด
สีน้ำดำสีดำสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วเคยเอามันมาจิ้มชิมไหม มันรสชาติเป็นพื้เปรี้ยวๆไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวลองไปเอากาแฟที่เราซื้อถูกๆสามบาทเจ็ดบาทเนี่ยมาชงน้ำร้อนดูแล้วชิมดูเปรี้ยวเหมือนกับข้าวไหม้เราไหม เหมือนกัน มันคือสารกระตุ้นอนุมูลอิสระ จากที่อนุมูลร่างกายเราเป็นคู่อย่างนี้ผมพูดต่อหน้าพยาบาลวิชาชีพมันเป็นคู่อย่างเงี้ยโปรตอนอิเล็กตรอนในเซลล์เราอะนะครับมันเป็นคู่อย่างเงี้ยครับโดนอนุมูลอิสระปุ๊บมันแตกปึ้งออกจากกันกลายเป็นอิสระ free radical คือตัวที่จะกระตุ้นให้เกิดการเป็นมะเร็งหรือเนื้องอกมะเร็งมันอาจจะเพี้ยนอีกอีกช็อตหนึ่งก็คือจากจากที่แตกตัวแล้วมันก็เพิ่มมาเป็นสองเป็นสี่เป็นแปดใช่ไหมครับแล้วต่อไปมาจะเป็นได้รับอาหารขึ้นมาก็กลายเป็นเนื้อร้ายก็มันเติบโตมันทำลายร่างกายเราแต่ตัวที่กระตุ้นก็คือไอ้ที่รสไหม้แล้วเราซื้ออะไรปิ้งปิ้งย่างย่าง ใช่ไหมครับที่ดำๆใช่ไหมกระตุ้นไหมกระตุ้นแล้วกาแฟถูกๆทุกท่านคิดว่าเขาจะทำแบบเอาพรีเมียมมาเลยครับ ถ้าท่านอยากขายกาแฟซองละเจ็ดบาทนะครับท่านจะทำกาแฟพรีเมียมมาใส่เหรอครับ
ไม่ได้กำไร
ลองคิดดูเพราะฉะนั้นเขาต้อง ก็เรียกว่าอะไรครับต้องดัมต้นทุนให้มันต่ำที่สุดเพื่อมีพื้นที่ให้ได้กำไรถูกไหมครับเพราะนั้นก็ต้องทำให้คุณภาพมันต่ำที่สุดใช้น้ำมันมะพร้าวก็ไม่ได้เพราะมันแพง
แพง
ต้องเอาน้ำมันปาล์มที่มันถูกกาแฟถูกน้ำมันมะปาล์มถูกหลินจือใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เพราะราคามันสูงใช่ไหมแต่ชงโฮใส่หลินจือใส่กาแฟใส่น้ำมันมะพร้าวถ้าอยากให้หวาน มานิดหนึ่งเพื่อตัดความขมเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม เวลาเรากินชาชาเขียวอ่ะมันฝาดไหม
ฝาก
ฝาดเขาก็เลยต้องใส่น้ำตาลอะไรชิๆนะ ไม่รู้แหละผมไม่รู้อะไรชิแล้วเนี่ยนะที่เขากินกันแล้วทีนี้เขาก็เอาน้ำตาลใส่แปดช้อนอ่ะสิบช้อนอ่ะหนึ่งขวดใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ความใส่น้ำตาลลงไปเยอะๆไม่พอเอาไปใส่ตู้เย็นอีก เพราะใช้ความหวานและความเย็นมาขจัดความฝาดใช่ไหมแต่ชงโฮบอกว่าเราความขมเราใช้น้ำตาลแค่นิดเดียวและใช้น้ำตาลอ้อยที่ไม่ฟอกสีทั้งหมดเอามากองรวมกันในซองกาแฟที่ชื่อว่าจริงใจ ทำอย่างประณีตแบบนี้เลยชื่อว่าจริงใจแล้วก็ที่สุดยอดอีกประกันหนึ่งก็คือการมี insurance คือการรับประกันให้ผู้บริโภค ทุกคนมีรถขับรถมาเราซื้อรถเราซื้อประกันเองใช่หรือไม่
ใช่
เพื่อความปลอดภัยของเราและก็คนอื่นๆรอบตัวเราใช่ไหมครับที่มันจะไม่คาดคิดแต่วันนี้กาแฟจริงใจ บริษัทซื้อประกันไว้ให้เรา ทุกซองที่ท่านฉีกมีกรมธรรม์แนบไปด้วยนะครับ กรมธรรม์ยังไงก็คือบริษัทไปเอาแบรนด์ของเรานะครับไปซื้อกรมธรรม์ไว้เลยครับว่าถ้าผู้บริโภคดื่มแล้วมีสารตกค้างอันตรายได้รับส่งผลต่อสุขภาพในทางลบในทางเสียของคุณมีใบเซอร์ใบเคลมมาจากแพทย์เลยครับตรวจจากแลบไหนเอามายื่นเลยครับเรามีกรมธรรม์ไว้อยู่ที่สิบล้านบาทครับ มีกาแฟไหนในประเทศไทยทำแบบนี้บ้าง ที่ผมบอกว่านี่คือดีที่สุดในโลกเนี่ยพูดได้ไหมครับ
ได้ครับ
เพราะรถเรากันเป็นล้านเราก็ยังต้องซื้อประกันเองแต่นี้สิบเก้าบาทห้าสิบ เขาซื้อให้เราแล้ว นี่คือโอกาสโดยที่เราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นหรือมองเป็นอากาศจะเอาหรือไม่เอาจะรับหรือไม่รับก็สุดแล้วแต่เราแต่ชงโฮไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาและไปต่อยังคงทำนิ่งๆแบบนี้ทำดีๆแบบนี้แล้วส่งต่อออกไปอย่างไม่เคยหยุดหย่อนไม่เคยเหน็ดเหนื่อยทำอยู่อย่างเงี้ยเหมือนไดมอนด์อ้อยไดมอนด์ทอนก็ทำมา สิบเจ็ด สิบแปด ปีผมก็อยู่อย่างนี้มา สิบหก ปีหลายๆคนก็อยู่มาเป็น สิบ ปีนะครับเราไม่ได้บอกว่าทำเพื่อความร่ำรวยมากมายเดือนละ เก้าหมื่น นี้มันก็เยอะนะ ใช่ไหมครับถ้าได้สิบเดือนมัน เก้าแสน นะ ปีแรกแทบไม่เห็นอะไรถือว่าใส่ค่าน้ำมันหมด แต่ปีที่สองถ้าเดือนเท่านี้ สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด ปีละล้านนะ ลองมาดิ้นรนกับมันดูสักปีเลยครับถ้าชีวิตนี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในปีหน้าศักราชใหม่ก็ได้ แล้วปีนั้นเราไม่ต้องฉลองปีใหม่หรอกครับ เพราะเราฉลองปีใหม่มาหลายปีแล้วชีวิตยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราไม่ต้องฉลองเลยครับต่อไปนี้เราอยู่นิ่งๆครับเราฉลองกับยอดซื้อเราฉลองกับยอดจำนวนคนเราฉลองกับคนที่เคยดื่มกาแฟในคาเฟ่ทั่วๆไปมาดื่มกาแฟโจงโฮของเราแล้วก็ทำทุกๆบ้านของเราเนี่ยให้เป็นคาเฟ่ ทำมุมที่บ้านของเราให้เป็นคาเฟ่ ทำบรรยากาศที่บ้านของเราให้เป็นคาเฟ่แบบสไตล์เรามีโต๊ะญี่ปุ่นก็นั่งเอาเสื่อมาปูเราก็นั่งแบบคาเฟ่ของเรา เพื่อวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสแบบนี้เราไปนั่งหรูๆหราๆมาเยอะแล้วแต่ท้ายที่สุดชีวิตมันเป็นไง วันนี้ลองให้โอกาสกับตัวเองนะครับลองให้โอกาสตัวเองกับธรรมดาธรรมดาแต่วันนี้เนี่ยพวกเรามาจากนครมาจากหลายๆที่ผมมาจากหาดใหญ่เนี่ยเรามาเพื่อที่จะมาบอกเล่าให้มันเสียงดังๆช่วยกันพูดกันคนละคำให้มันมีเสียงดังๆสำหรับคนที่มองเห็นโอกาสนะครับก็เป็นของคนนั้นนะครับผมก็แบ่งปันกับพวกเราในส่วนของโอกาสตรงนี้กับพวกเราเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ